ข้าวก่อน นี่ถ้าเด็กเจ๊เห็นบัวเธอตาย
ครับ
ตอนนี้แหละว่าสองวอนมันเต็มเลยบัวมันตายพอต้องเอาตัวนี้ออก
มาดูสวนหม่อน เมืองเกษตรครับมื้อนี้ มื้อนี้แห้งสุกหลาย สุกเยอะ จริงๆ สุกหลายแห้ง มีแต่หน่วยสุกๆ เก็บเป็นอาทิตย์แหละครับ ยังบ่เบิด หน่วยสุกหลาย มื้อนี้ช่วงบ่ายๆก็สิเก็บอีก ครับไปดูหน่วยสุก หน่วยสุก นี่ครับ หน่วยสุกเยอะ หม่อนสุก ครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ โอ้ย มีแต่หน่วยสุกหลายๆ เบิ่ง พู้น หน่วยดำๆ